ก็ถ้าจะเปิดหน้าจอขึ้นมากดปลดล็อกเสร็จปั๊บ กดสตาร์ทกดแช่ไป รุ่นนี้ดีครับ คือจะสตาร์ทตอนไหนก็ได้ ดับเครื่องตอนไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอกดรถปลดล็อก ไม่ต้องรอรถล็อกนะครับผม อันนี้คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็สั่งดับก็ผ่านตัวนี้ สั่งดับเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าสั่งสตาร์ทนะครับ เราก็กด นี่คือสั่งสตาร์ทนะครับผ่าน สวัสดีครับเราก็ไลฟ์ซาวนะครับ วันนี้เราก็มาส่งงานรถรีโว่นะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะเป็นรถ รีโว่หัวเดี่ยวนะครับผมก็มีชุดจอแอนดรอยนะครับนี้เป็นของ AS นะครับแรม3 ROM 32ครับคอ8แล้วก็ ใส่ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็มี USB ทั้งหมดนี่นะครับ มี USB ทั้งหมด3ชุดนะครับ แล้วก็ระบบเสียงเป็น DSP ครับ มีแผนที่ออฟไลน์ออนไลน์ครบครับ มีแอป Play Store โหลดหนัง มี YouTube อะไรต่างๆ ลงมาให้หมดแล้วก็พ่วงมาด้วยกล้องครับ กล้องก็เป็น360ตัวรถก็จะเป็นของตัว Revo เลยนะครับ นี่ ระบบ 3D ครับ นี่ภาพสวยงามมาก นี่ก็จูนเรียบร้อยนะครับ ก็มีบันทึกในตัวรอบคันนะครับผม นี่จะเป็นไฟล์กล้องบันทึกนะครับ นี่ อันนี้กำลัง นี่เป็นไฟล์กล้องก็บันทึกรอบตัวเลย4ด้านเดี๋ยวเราพาไปดูกล้องด้านนอกนะครับ แล้วก็มีชุดพุทสตาร์ทนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ มองไม่เห็น นี่ครับเป็นปุ่มกดแบบยาวนะครับ แล้วก็ มี รีโมท LED ด้วย แล้วก็รีโมทตัวนี้1ตัวรีโมท LED 1ตัว แล้วก็เพิ่มแอปมือถือโทรศัพท์นะครับ แล้วเรามาดูการใช้งานแต่ละตัวก่อนเลย เริ่มที่มือถือกันก็ได้ครับ สั่งดับเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าสั่งสตาร์ทนะครับเราก็กด นี่คือสั่งสตาร์ทนะครับผ่าน แล้วก็กด ล็อกกับ ปลดล็อกอะไรก็ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองให้ดูก็ได้ นี่นะครับเราดับเครื่องก่อน เครื่องนะครับ แล้วก็สังเกตตัวนี้ นี่นะครับ ล็อกอันนี้คือผ่านแอปมือถือ โอเคเมื่อกี้สตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาผ่านรีโมท LED นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือกดรอบนอกนะครับ สตาร์ทเครื่อง กดรอบนอกนะครับสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวให้ดูด้านในนะทีละอย่างนะครับ กดรอบนอกนะครับ ดับเครื่อง นี่ แล้วก็ปลดล็อก อันนี้คือปลดล็อก อันนี้รถปลดล็อกกดล็อก กดล็อก หรือจะสั่งผ่านตัวนี้ด้านในเนี่ยนะครับ ด้านในนี้จริงๆถ้าเราปิดนี้แล้วกดด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเราไม่ต้องเปิดตลอดก็ได้หน้าจอ แล้วก็ถ้าจะเปิดหน้าจอขึ้นมากดปลดล็อกเสร็จปั๊บ กดสตาร์ทกดแช่ไป รุ่นนี้ดีครับคือจะสตาร์ทตอนไหนก็ได้ดับเครื่องตอนไหนก็ได้นะครับไม่ต้องรอกดรถปลดล็อกไม่ต้องรอรถล็อกนะครับผมอันนี้คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับแล้วก็สั่งดับก็ผ่านตัวนี้ อันนี้คือสั่งดับผ่านรีโมท LED นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน ปลดล็อกก็ได้เหมือนกัน อันนี้รถปลดล็อกอยู่ นี่ล็อก นะครับก็สองอย่างแล้วก็มีระบบ keyless นะครับเดินออกเดินเข้าใกล้ รถปลดล็อกเดินออกห่างรถล็อกนะครับแล้วก็อันนี้ผ่านรีโมทอีกตัวหนึ่ง สั่งล็อก สั่งปลดล็อกนะครับสั่งสตาร์ท โทษทีครับลืมไปว่ารุ่นนี้ต้องกดแชร์ นี่สตาร์ทเร็วมากครับ สั่งสตาร์ท ปลดล็อก แล้วก็ สั่งดับ นี่นะครับ ประมาณนี้อันนี้ผ่านรีโมทนะครับแล้วก็ตัวพุทสตาร์ทนะครับเป็นรุ่นตูดยาวเป็นรุ่นยาวแล้วนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันพิเศษที่ต่างจากตัวกล่องรุ่นเก่านะครับ ฟังก์ชันพิเศษที่ต่างจากกล่องรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้เป็นกล่องบลูทูธครับเดี๋ยวรอเชื่อมต่อกับมือถือลูกค้าตัวนี้นะครับถ้าเรากดหนึ่งที ปล่อย ไฟวิทยุติด กดหนึ่งทีนะครับไฟหน้าจอติดอันนี้คือรถไม่สตาร์ทนะครับเรากดทีหนึ่งก็ดับ แต่ถ้าเราจะสตาร์ทเลยมีสองแบบหนึ่งก็คือเหยียบเบรก นะครับแล้วกดทีเดียว อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งจะดับก็เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะสตาร์ทอีกแบบหนึ่งก็คือกดแช่ไปเลยไม่ต้องเหยียบเบรก แล้วก็ ถ้าเคยมีรถที่มันมีพุทสตาร์ทมาจากโรงงานครับจะสังเกตว่าเวลาดับเครื่องรถนะครับถ้าปกติแล้วมันไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วกดดับได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนของแท้เลยเหมือนของศูนย์เลยก็คือไม่ต้องเหยียบเบรกนี่ผมไม่ได้เหยียบนะครับแล้วก็ กดดับได้เลย นี่ นะครับก็การทำงานเหมือนของศูนย์เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานนอกรถกันดีกว่าระบบ keyless นะครับตัวนี้ สมมติว่านี้ ดูปุ่มครับปุ่มยังล็อกยังเป็นไฟอยู่นะครับ เรากดล็อก ไฟก็ดับ สมมติถ้าเปิดล็อกไฟถึงติด นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองระบบ keyless นะครับ อันนี้รถเปิดล็อกอยู่นะครับ เมย์ ลอง ประตูให้หน่อย อันนี้ไม่ได้กดนะครับ อันนี้ผมเดินมาแล้วมันก็ปลดล็อกเอง แล้วก็เดี๋ยวเข้าใกล้แค่ตัวเดียวก็ได้ครับเอาแค่ตัวนี้ ปิด นี่เป็น keyless ครับ เดินออกห่าง นี่นะครับก็เราก็กดล็อก ก็สั่งสตาร์ท มองเห็นไหมครับ นี่คือสตาร์ทนอกรถ นี่นะครับ โอเคครับส่งงานครับวันนี้ก็ชุดใหญ่เลยสวยงาม นี่พอเดินเข้าใกล้รถก็ปลดล็อกนะครับเพราะเมื่อกี้เราเดินออกห่าง นี่ โอเคครับแจ่มมากครับกล่องรุ่นนี้ สมมติว่านี้เราเปิดรถมาแล้วนะครับเราสามารถดับเครื่องได้เหมือนกันไม่เหมือนกับตัวกล่องรุ่นเก่านะกล่องรุ่นเก่าถ้าคุณสตาร์ทปั๊บคุณเปิดกลับเข้ามาเนี่ยคุณดับเครื่องรถไม่ได้นะครับ นี่ตรงนี้ลองดับเครื่องรถ นี่เห็นไหมครับสั่งดับได้เปิดประตูอยู่นะครับแล้วก็สั่งสตาร์ทได้ครับขณะเปิดประตู นี่ครับแจ่มมาก โอเคมาดูจอกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอที่บันทึกไว้นะครับ ใช้งานจอ Android อันนี้ก็เป็นระบบเสียง DSP นะครับ แผนที่ออฟไลน์แถมให้อยู่แล้วครับนี้จะเป็นออฟไลน์ คือ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ เร็วมากครับอันนี้เป็นแรม3แต่ว่าเป็น core 8นะครับแต่โคตรเร็วครับบอกเลย แรงกว่าสเปคของท้องตลาดแน่นอนอันนี้กล้ารับประกันเลยครับแล้วเสียงก็ดีมากครับ ปิดหน้าจอขนาดเล่นกลางคืน ปิดหน้าจอเล่นนะครับ เล่น2หน้าจอ โอเค